ราวจากปากผู้ที่เคยได้ยินคำพูดของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำด้วยตัวเองอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย เสียงระฆังดังแว่วมาจากวัดท่าซุง หลวงพ่อฤๅษีลิงดำนั่งอยู่บนอาสนะ สายตาของท่านจับจ้องไปยังเบื้องหน้า ใบหน้าของท่านเคร่งขรึมกว่าทุกครั้ง ศิษยานุศิษย์เงียบกริบ ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก บรรยากาศในโบสถ์ช่างวังเวง ในอนาคตอันใกล้ประเทศไทยจะถึงคราววิกฤตเสียงของท่านดังก้อง ผู้คนในโบสถ์ต่างเงยหน้าขึ้นมอง จะมีโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เคยมีมาก่อนเกิดขึ้น ผู้คนจะล้มตายเป็นใบไม้ร่วง แผ่นดินจะแห้งแล้ง ผู้คนจะอดอยาก ทุกคนต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก บางคนเริ่มกระซิบกระซาบ มันจะจริงเหรอ หลวงพ่อท่านคงพูดเปรียบเปรย เสียงหลวงพ่อดังก้องอีกครั้ง แต่สุดท้ายแล้วประเทศไทยจะผ่านพ้นไปได้ จะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ และคนที่รอดชีวิตจะแข็งแกร่งกว่าเดิม หลวงพ่อฤๅษีลิงดำหยุดพูด ท่านหลับตาลงอย่างช้าๆ ในใจของท่านเห็นภาพอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น หลายปีต่อมา ข่าวการแพร่ระบาดของโรคปริศนาเริ่มปรากฏขึ้น เริ่มจากเมืองเล็กๆในต่างประเทศ แล้วลามเข้ามาในประเทศไทยอย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มล้มป่วย โรงพยาบาลเต็มไปด้วยผู้ป่วย เสียงไซเรนรถพยาบาลดังตลอดเวลา ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจของผู้คน ถนนหนทางเงียบสงัด ร้านค้าปิดตัวลง บ้านเรือนถูกปิดตาย ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อโตนั่งอยู่หน้าจอทีวี เขากำลังดูข่าวการแพร่ระบาดของโรค โตจำได้ว่าเมื่อนานมาแล้วเขาเคยไปกราบหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ และได้ยินคำทำนายของท่านด้วยตัวเอง หัวใจของโตเริ่มเต้นแรง ขนลุกไปทั้งตัว เขานึกถึงคำพูดของหลวงพ่อที่ว่า จะมีโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เคยมีมาก่อนเกิดขึ้น ผู้คนจะล้มตายเป็นใบไม้ร่วง โตมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนสวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการสัมผัสกัน ทุกคนในเมืองดูเหมือนกำลังเผชิญกับความกลัวที่มองไม่เห็น เขาปิดทีวีลง ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง แต่ในใจของโตกลับไม่เงียบสงบ เขาคิดถึงคำทำนายที่เหลือของหลวงพ่อ แผ่นดินจะแห้งแล้ง ผู้คนจะอดอยาก และคำพูดนั้นก็เริ่มเป็นจริงขึ้นมาอีกครั้ง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทุ่งนาแตกระแหง แม่น้ำลำคลองเหือดแห้ง เกษตรกรหมดหวัง โตเดินออกไปนอกบ้าน มองไปรอบๆ บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความสุขและความมีชีวิตชีวา บัดนี้ถูกแทนที่ด้วยความเงียบเหงาและความสิ้นหวัง เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า คำทำนายของหลวงพ่อไม่ได้เป็นแค่คำเปรียบเปรย มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงอย่างช้าๆ และตอนนี้มันก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว ฉันเดินกลับเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆ ในใจเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว โทรศัพท์ของฉันสั่นขึ้นมา ข้อความจากเพื่อนสนิทของฉันชื่อ มด โตได้ข่าวเรื่องฝนไม่ตกไหม มันเหมือนกับที่หลวงพ่อบอกเลย ฉันไม่ได้ตอบกลับไป ฉันไม่มีคำพูดใดๆจะตอบ เพราะฉันรู้ว่าสิ่งที่มดพูดเป็นความจริง มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มันคือคำทำนายที่กำลังเป็นจริงขึ้นมาทีละอย่าง ฉันนั่งลงบนโซฟา หยิบหนังสือธรรมะเล่มเก่าขึ้นมา เป็นหนังสือของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำที่ฉันได้มาจากวัดท่าซุงเมื่อหลายปีก่อน ฉันเปิดหน้าแรก พบคำนำที่เขียนด้วยลายมือของหลวงพ่อเอง ธรรมะคือแสงสว่างนำทางชีวิตเมื่อเผชิญกับความมืดมิดจงยึดมั่นในความดี ฉันอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนกับว่าคำพูดของท่านกำลังปลอบประโลมจิตใจของฉัน ในคืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ภาพคำทำนายของหลวงพ่อผุดขึ้นมาในหัวตลอดเวลา แต่สุดท้ายแล้วประเทศไทยจะผ่านพ้นไปได้ จะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ และคนที่รอดชีวิตจะแข็งแกร่งกว่าเดิม ฉันคิดถึงคำพูดนี้อย่างถี่ถ้วน มันเป็นคำพูดที่ให้ความหวัง แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ฉันรู้สึกสับสน แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันคืออะไร ฉันจะหาแสงสว่างนั้นได้อย่างไร หลายวันผ่านไป สถานการณ์ในประเทศยิ่งเลวร้ายลง ผู้คนเริ่มขาดแคลนอาหารและน้ำ ห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อว่างเปล่า ความสิ้นหวังเริ่มครอบงำผู้คน แต่ในความมืดมิดนั้นฉันก็เริ่มเห็นแสงสว่าง ผู้คนเริ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บางคนแบ่งปันอาหารที่พวกเขามี บางคนจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครเพื่อดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วย ฉันเองก็เริ่มทำในสิ่งที่ฉันทำได้ ฉันใช้ความรู้ด้านการเกษตรที่ฉันเคยเรียนมาเพื่อปลูกพืชผักสวนครัวเล็กๆในสวนหลังบ้าน ฉันแบ่งปันผลผลิตที่ฉันได้ให้กับเพื่อนบ้าน ตอนแรกฉันคิดว่าการกระทำของฉันเป็นแค่จุดเล็กๆ มันคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนัก แต่ฉันก็พบว่าการกระทำเล็กๆของฉันกลับสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ เพื่อนบ้านของฉันเริ่มปลูกผักตามฉัน และในไม่ช้าสวนเล็กๆของฉันก็กลายเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนในซอย ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่า แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของหลวงพ่ออาจจะไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ที่มาช่วยเราในทันที แต่มันคือความดีงามที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกคน มันคือความสามัคคีที่เกิดขึ้นเมื่อเผชิญกับวิกฤต และมันคือความหวังที่ไม่มีวันหมดไป วันหนึ่งฉันเดินไปที่วัดท่าซุง โบสถ์ที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนบัดนี้เงียบสงัด แต่ในโบสถ์นั้นฉันเห็นหลวงพ่อรูปหนึ่งกำลังทำความสะอาดหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ฉันเข้าไปกราบ และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง ท่านรับฟังอย่างเงียบๆและในที่สุดท่านก็เอ่ยปากขึ้นมา หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านไม่ได้ทำนายเพื่อสร้างความหวาดกลัวแต่ท่านทำนายเพื่อให้เราเตรียมพร้อม และท่านก็ทิ้งคำสอนที่สำคัญที่สุดไว้ให้เราคือการทำความดี เพราะความดีนี่แหละที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ฉันกลับบ้านด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฉันรู้แล้วว่าฉันจะต้องทำอะไร ฉันจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของแสงสว่าง นั้น ฉันเริ่มขยายสวนผักของฉันให้ใหญ่ขึ้น และแบ่งปันผลผลิตให้กับคนอื่นๆในชุมชน ฉันร่วมกับเพื่อนบ้านจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย และเราทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้ทุกคนในชุมชนของเรามีอาหารและน้ำที่เพียงพอ เวลาผ่านไปสถานการณ์ในประเทศเริ่มดีขึ้น โรคระบาดเริ่มลดลง ฝนเริ่มกลับมาตกตามฤดูกาล ชีวิตของผู้คนเริ่มกลับมาเป็นปกติ แต่ในความปกติใหม่นี้ทุกคนได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่สำคัญ เราทุกคนได้เรียนรู้ที่จะไม่ประมาท เราได้เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเราได้เรียนรู้ว่าความดีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันกลับไปที่วัดท่าซุงอีกครั้ง โบสถ์กลับมาคึกคักอีกครั้ง ผู้คนมาทำบุญและกราบหลวงพ่อฤๅษีลิงดำกันอย่างเนืองแน่น ฉันนั่งลงตรงมุมเดิมที่ฉันเคยได้ยินคำทำนายของท่าน ในใจของฉันเต็มไปด้วยความสำนึกในพระคุณของหลวงพ่อ ท่านไม่ได้ทำนายเพื่อสร้างความกลัว ท่านทำนายเพื่อปลุกจิตสำนึกของพวกเราทุกคน และสุดท้ายแล้วคำทำนายของท่านก็เป็นจริง ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตไปได้ และคนที่รอดชีวิตก็แข็งแกร่งกว่าเดิม ฉันยิ้มให้กับหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อ ในใจของฉันมีแต่ความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่ท่านได้ให้แผนที่กับพวกเรา ขอบคุณที่ท่านได้ให้แสงสว่างกับพวกเรา และขอบคุณที่ท่านได้สอนให้พวกเราทุกคนรู้จักความดี โตยืนอยู่ที่หน้าต่างบานเดิมในบ้านของเขา เขาเพิ่งจะกลับมาจากวัดท่าซุง ภายในห้องเงียบสงัด แต่ในใจของเขากลับมีเสียงก้องกังวาน เสียงของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำที่เคยได้ยินเมื่อหลายปีก่อน และคนที่รอดชีวิตจะแข็งแกร่งกว่าเดิม โตมองออกไปนอกหน้าต่าง มองไปยังสวนผักหลังบ้านที่เขาสร้างขึ้นมากับมือ ผักสีเขียวสดใสกำลังเติบโตอย่างงดงาม มันคือสัญลักษณ์ของความหวัง มันคือหลักฐานว่ามนุษย์สามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง หลังจากการเผชิญหน้ากับความมืดมิด เขาหันไปมองรูปของหลวงพ่อที่วางอยู่บนโต๊ะบูชาเล็กๆ มือของเขาพนมขึ้นโดยอัตโนมัติ ขอบพระคุณครับหลวงพ่อที่ท่านได้ให้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อบอุ่นและสงบเงียบ มันคือความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง และในขณะเดียวกันมันก็เป็นความรู้สึกที่รับผิดชอบ เขารู้แล้วว่าการเอาชีวิตรอดไม่ใช่แค่การมีชีวิตอยู่รอดทางกาย แต่มันคือการมีชีวิตอยู่รอดทางจิตวิญญาณ การมีชีวิตอยู่รอดด้วยความดี การมีชีวิตอยู่รอดด้วยความหวัง วันรุ่งขึ้นโตตัดสินใจที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ไม่ใช่การเดินทางเพื่อหนีความทุกข์ แต่เป็นการเดินทางเพื่อแบ่งปันความหวัง เขาเริ่มเขียนบันทึกเรื่องราวของเขา เขียนเรื่องราวของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำและคำทำนายของท่าน เขียนเรื่องราวของวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และที่สำคัญที่สุดเขียนเรื่องราวของแสงสว่างที่เขากับคนในชุมชนได้ร่วมกันสร้างขึ้น เขาใช้เวลาหลายเดือนในการรวบรวมข้อมูล สัมภาษณ์ผู้คนมากมายที่ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมาได้ ทุกคนมีเรื่องราวที่คล้ายกัน เรื่องราวของความหวาดกลัวแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องราวของความกล้าหาญ เรื่องราวของความสิ้นหวังแต่ก็เป็นเรื่องราวของความหวังที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อหนังสือเล่มแรกของโตเสร็จสมบูรณ์ เขาตั้งชื่อมันว่ารอยยิ้มที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นชื่อที่สะท้อนถึงความเชื่อของเขา ว่ามนุษย์ทุกคนเมื่อผ่านพ้นความทุกข์มาได้จะแข็งแกร่งขึ้น และรอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้าคือรอยยิ้มแห่งความแข็งแกร่ง เขาพิมพ์หนังสือเล่มนี้แจกจ่ายให้กับผู้คนในชุมชน และในไม่ช้าเรื่องราวของเขาก็เริ่มแพร่กระจายออกไป ผู้คนในชุมชนอื่นๆเริ่มติดต่อเข้ามา ขอให้โตไปเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟัง โตตกลง และเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ในฐานะนักเล่าเรื่องแห่งความหวัง เขาเดินทางไปทั่วประเทศไทย เล่าเรื่องราวของความหวัง เล่าเรื่องราวของความดี เขาเล่าเรื่องราวของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ และคำทำนายของท่านที่ไม่ได้มาเพื่อสร้างความกลัวแต่มาเพื่อสร้างพลังใจ ในทุกที่ที่เขาไปผู้คนต่างรับฟังเรื่องราวของเขาด้วยความตั้งใจ บางคนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง เพราะพวกเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ พวกเขาเองก็คือผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าเดิม หลายปีผ่านไป โตไม่ใช่แค่ชายหนุ่มที่เคยหวาดกลัวอีกต่อไป เขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่นำพาความหวังมาสู่ผู้คน เขาตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน และรวมกับผู้คนมากมายสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม วันหนึ่งโตกลับไปที่วัดท่าซุงอีกครั้ง เขาเดินเข้าไปในโบสถ์ และมองไปยังหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ในเวลานี้ความรู้สึกที่เขามีต่อท่านไม่ได้มีแค่ความสำนึกในบุญคุณเท่านั้น แต่เป็นความเคารพอย่างสูงสุด เพราะท่านไม่ได้เป็นแค่พระเกศอาจารย์ที่ทำนายอนาคต แต่ท่านคือผู้ปลุกจิตสำนึกของมนุษย์ทุกคน ให้ลุกขึ้นมาเผชิญกับความทุกข์ ให้ลุกขึ้นมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้ลุกขึ้นมาเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและผู้อื่น โตยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและความแข็งแกร่ง เป็นรอยยิ้มที่สะท้อนให้เห็นถึงความจริงของคำทำนาย ว่าประเทศไทยได้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้แล้ว และคนที่รอดชีวิตทุกคนแข็งแกร่งกว่าเดิม ในที่สุดคำทำนายของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำก็เป็นจริงอย่างสมบูรณ์ แต่มันไม่ได้เป็นจริงเพราะโชคชะตาหรือปาฏิหาริย์ แต่มันเป็นจริงเพราะความดีงามในจิตใจของมนุษย์ทุกคน ที่ได้ร่วมกันสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาด้วยตัวเอง โตคุกเข่าลงกราบหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อ กราบด้วยความเคารพอย่างสูงสุด เพราะท่านคือผู้ที่ทำให้เขามีวันนี้ วันที่เขามีความสุข วันที่เขามีความหวัง และวันที่เขาพร้อมที่จะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้กับผู้อื่นต่อไป เสียงกระซิบกระซาบดังแว่วเข้ามาในความเงียบสงัดของโบสถ์ โตเงยหน้าขึ้นมอง เห็นผู้คนมากมายที่กำลังเดินเข้ามาในโบสถ์อย่างช้าๆ พวกเขาไม่ได้สวมชุดขาวเหมือนเมื่อก่อน แต่สวมชุดธรรมดาที่เต็มไปด้วยรอยยับจากการทำงานหนัก ใบหน้าของพวกเขามีรอยยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความอดทน โตจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนทุกคนในโบสถ์นี้มีแต่ความหวาดกลัว ความหวาดกลัวต่อคำทำนายของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ แต่ในวันนี้ความหวาดกลัวนั้นได้หายไปแล้ว ถูกแทนที่ด้วยความศรัทธาและความหวัง เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาหาโต เขาพนมมือขึ้นไหว้ สวัสดีครับพี่โต ผมอ่านหนังสือของพี่แล้ว มันดีมากเลยครับ มันทำให้ผมรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว โตยิ้มรับ พี่ต่างหากที่ต้องขอบใจ ขอบใจที่น้องได้อ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะมันคือเรื่องราวของพวกเราทุกคน เด็กหนุ่มพยักหน้า ใช่ครับเรื่องราวของเราผู้ที่ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ โตมองไปยังผู้คนมากมายที่กำลังนั่งลงกราบหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ทุกคนมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง เรื่องราวของความทุกข์แต่ก็เป็นเรื่องราวของความสำเร็จ เรื่องราวของการล้มลงแต่ก็เป็นเรื่องราวของการลุกขึ้นยืน โตเดินออกไปนอกโบสถ์ เขามองไปยังวัดท่าซุงที่งดงาม วัดที่เคยเป็นสถานที่ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับเขา แต่วันนี้วัดแห่งนี้คือสถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจ เขาเดินไปที่ต้นโพใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้าวัด ต้นโพที่เคยให้ร่มเงาแก่ผู้คนที่มาทำบุญ แต่ในวันนี้มันกลับให้ร่มเงาแก่ผู้ที่มาปลอบประโลมจิตใจ เขานั่งลงใต้ต้นโพ และหลับตาลงอย่างช้าๆในความเงียบสงัดนั้นเขาได้ยินเสียงหลวงพ่อฤๅษีลิงดำอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เสียงที่น่าหวาดกลัวอีกต่อไป มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตา ทุกอย่างในโลกล้วนเป็นอนิจจังมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป หน้าที่ของเราคือการยอมรับความจริงข้อนี้ และอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ โตลืมตาขึ้น เขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่หลวงพ่อพยายามจะสอนพวกเรามาโดยตลอด ไม่ใช่แค่เรื่องของคำทำนาย แต่คือเรื่องของความจริงของชีวิต ความจริงที่ว่าทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลง ความจริงที่ว่าไม่มีอะไรที่ยั่งยืน ความจริงที่ว่าเราควรจะอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด โตลุกขึ้นยืน และเดินกลับเข้าไปในโบสถ์อีกครั้ง เขาเดินไปที่หุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อ และกราบลงอย่างช้าๆ กราบด้วยความเคารพอย่างสูงสุด เพราะท่านคือผู้ที่ทำให้เขามีวันนี้ วันที่เขามีความสุข วันที่เขามีความหวัง และวันที่เขาพร้อมที่จะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้กับผู้อื่นต่อไป แต่เรื่องราวของโตยังไม่จบลงแค่นี้ เขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆในประเทศไทย เพื่อรวบรวมเรื่องราวของผู้คนที่ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ เขาตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่าโครงการบันทึกความหวัง และขอให้ผู้คนมากมายร่วมกันส่งเรื่องราวของตัวเองเข้ามา เขาได้รับเรื่องราวมากมายจากทั่วทุกสารทิศ เรื่องราวของครูคนหนึ่งที่สอนเด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล เรื่องราวของหมอคนหนึ่งที่ทำงานหนักเพื่อรักษาผู้ป่วย เรื่องราวของชาวนาคนหนึ่งที่พลิกผืนดินที่แห้งแล้งให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ ทุกเรื่องราวคือแรงบันดาลใจ ทุกเรื่องราวคือพลังแห่งความหวัง เมื่อเขาได้รวบรวมเรื่องราวทั้งหมด เขาได้นำมันมาจัดแสดงในรูปแบบของนิทรรศการ ชื่อ นิทรรศการรอยยิ้มที่แข็งแกร่งที่สุด นิทรรศการนี้ถูกจัดขึ้นในหลายๆจังหวัด และได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก ผู้คนมากมายมาดูนิทรรศการนี้ และได้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ยังมีคนอีกมากมายที่เผชิญกับความทุกข์เหมือนกัน และได้ผ่านพ้นมันมาได้ด้วยความเข้มแข็ง โตยืนอยู่กลางนิทรรศการ เขามองไปรอบๆ เห็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวัง รอยยิ้มที่เขาเคยเห็นในโบสถ์วันนั้น และเขาก็รู้แล้วว่าคำทำนายของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำเป็นจริงอย่างสมบูรณ์ ประเทศไทยได้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้แล้ว และคนที่รอดชีวิตทุกคนแข็งแกร่งกว่าเดิม ในที่สุดเรื่องราวของโตและเรื่องราวของทุกคนก็ได้ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เป็นประวัติศาสตร์แห่งความแข็งแกร่ง เป็นประวัติศาสตร์แห่งความหวัง และเป็นประวัติศาสตร์แห่งความดีงามในจิตใจของมนุษย์ทุกคน โตยิ้มให้กับนิทรรศการที่เขาเป็นคนสร้างขึ้น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข และเป็นรอยยิ้มที่สะท้อนให้เห็นถึงความจริงของชีวิต ว่าในความมืดมิดเราจะพบแสงสว่างเสมอ ขอเพียงแต่เราไม่ยอมแพ้และยังคงยึดมั่นในความดีงาม เรื่องราวของโตและเรื่องราวของทุกคนยังคงถูกเล่าต่อกันไป จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ให้พวกเขารู้ว่าเมื่อเผชิญกับวิกฤต เราจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน ถ้าเรามีความหวังและมีความดีงามอยู่ในหัวใจ คำทำนายของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำจึงไม่ใช่แค่คำทำนาย แต่มันคือคำสอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คำสอนที่สอนให้มนุษย์รู้จักกับตัวเองและรู้จักกับพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวของตัวเอง โตกลับไปที่บ้านในเย็นวันนั้น เขาเปิดประตูบ้านเข้าไป และเดินไปที่โต๊ะบูชาเล็กๆ เขาหยิบหนังสือธรรมะเล่มเก่าขึ้นมา เปิดไปที่หน้าเดิมที่เขาเคยอ่านเมื่อนานมาแล้ว ธรรมะคือแสงสว่างนำทางชีวิตเมื่อเผชิญกับความมืดมิดจงยึดมั่นในความดี เขายิ้มให้กับข้อความนั้น เพราะในเวลานี้เขาได้เข้าใจความหมายของมันอย่างถ่องแท้แล้ว เขาได้กลายเป็นแสงสว่างนั้นด้วยตัวเอง และเขาก็พร้อมที่จะเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป เรื่องราวของเขาได้จบลงแล้ว แต่บทเรียนของเขายังคงอยู่ตลอดไป เมื่อแสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าโตยืนอยู่ที่หน้าต่างบานเดิมในบ้านของเขาแสงสีส้มอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในห้องทำให้ฝุ่นละอองที่ลอยอยู่ในอากาศดูเหมือนเป็นประกายระยิบระยับ เขาเปิดหนังสือธรรมะเล่มเก่าขึ้นมาอีกครั้งเล่มที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสนแต่ในวันนี้มันกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความหวังโตเปิดไปที่หน้าเดิมที่เขาเคยอ่านเมื่อหลายปีก่อน ธรรมะคือแสงสว่างนำทางชีวิตเมื่อเผชิญกับความมืดมิดจงยึดมั่นในความดี เขายิ้มให้กับข้อความนั้นและวางหนังสือลงบนโต๊ะข้างๆรูปถ่ายของเขาในวัยหนุ่มที่ยืนอยู่หน้าวัดท่าซุงใบหน้าของเขาในรูปนั้นเต็มไปด้วยความวิตกกังวลแต่ในวันนี้รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาช่างแตกต่าง เขานั่งลงบนโซฟาตัวเดิมนึกย้อนถึงเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาเรื่องราวของคำทำนายที่น่าหวาดกลัวเรื่องราวของวิกฤตที่ทำให้ผู้คนสิ้นหวังและเรื่องราวของความหวังที่เกิดขึ้นจากความดีงามในจิตใจของมนุษย์ทุกคน โตลุกขึ้นยืนเดินไปที่โต๊ะทำงานเขาหยิบปากกาขึ้นมาและเริ่มเขียนประโยคสุดท้ายของหนังสือเล่มใหม่ที่เขากำลังเขียนอยู่ เรื่องราวของคำทำนายที่น่าหวาดกลัวได้จบลงแล้วแต่เรื่องราวของความดีงามในจิตใจของมนุษย์ยังคงดำเนินต่อไปชั่วนิรันดร์ เขายิ้มอย่างมีความสุขกับประโยคสุดท้ายที่เขาเขียนเพราะเขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่แค่การจบเรื่องราว แต่มันคือการเริ่มต้นของบทใหม่บทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความดีงาม โตเดินออกไปนอกบ้านเขามองไปยังดวงดาวที่ส่องประกายบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ขอบคุณครับหลวงพ่อที่ท่านไม่ได้ให้แค่คำทำนายแต่ให้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม และในความเงียบสงัดของค่ำคืนนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำเป็นความทรงจำของประเทศไทยที่ได้ลุกขึ้นยืนได้อย่างสง่างามและแข็งแกร่งกว่าเดิม